พี่พี่ลมทำไมวันนี้ไม่ไปวิ่งด้วยกันนะครับพี่
พี่ว่าจะจัดบ้านกับเปลี่ยนหลอดไฟอยู่อะ
อ๋อ นี่พี่ใช้หลอดตะเกียบด้วยเหรอครับ มันสว่างไหมครับเนี่ย
เฮ้ย สว่างดิ อันเนี้ยเขาเรียกหลอด Compact Fluorescent หรือหลอดตะเกียบที่ติดฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า
อ๋อ
ช่วยประหยัดค่าไฟได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ้
เป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
ก็ค่าไฟที่บ้านผมอะดิพี่ มันแพงมากเลยอะผมโดนแม่บ่นทุกวันเลย
ก็ดูนายใช้สิ เล่นใช้ทิ้งใช้ขว้างอย่างนั้นอ่ะ พี่มองไปบ้านนายทีไรนะ เปิดทั้งแอร์ เปิดทั้งไฟ สว่างไสวตลอดเวลา ใช้ไฟไม่รู้คุณค่าแบบเนี้ย ระวังเถอะ สักวันอ่ะ ไม่มีไฟใช้ เราจะรู้สึก อ่ะ
อะไรอะครับพี่
คู่มือประหยัดพลังงาน อ่านซะ